มาจ้ามาดูวิธี การ ทำผักเสี้ยนของคุณยายนะส้มผักเสี้ยนจ้า อ่า
เกลือเกลือใส่หน่อย
อ่า ก็ใส่เกลือก่อนนะคะก็คั้นคั้นค่ะวิธีทำผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยนจ้า
นั่นแหละ น้ำเขียวมันออก
ก็ดูการทำของคุณยายไปเลยนะคะคุณยายก็อธิบายไปจ้า
นี่นะ คั้นน้ำเขียวให้มันคั้นให้มันดัดนี่ ให้มันยุบ
อืม
น้ำเขียวมันออก
ขั้น ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยคุณยายก็ไปเก็บผักเสี้ยนที่สวนมาจ้าเสร็จแล้วคุณยายก็เอามาล้าง
เกลือใส่หน่อยนึง ผึ่งแดดให้มันยุบ
อืม แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะ
แดดให้มันยุบแล้วก็ คั้นน้ำเขียวมันออก น้ำเขียวออกเสร็จก็ ต้มข้าว ข้าวสารใส่หน่อยนึงแล้วเกลือใส่ สองช้อน แล้วปล่อยมันเย็น ปล่อยมันเย็นแล้วก็มาใส่มาใส่ผักเสี้ยน ใส่ เย็นมาใส่แล้วก็เอาไปตากแดด เพื่อให้มัน ให้มันเปรี้ยว
ก็ดูกันยาวๆเลยนะคะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งวันสองก็ได้กินแล้ว นี่ไม่ได้เยอะมันแก่หมด ให้น้ำเขียวออกให้หมดนะ น้ำเขียวออกแล้วก็เทน้ำมันทิ้ง เทน้ำเขียวทิ้ง เอาน้ำเกลือมา ให้มันเย็น ให้น้ำเกลือเย็นก่อนนะ ต้มข้าวข้าวเสร็จประมาณ นิ้วมือนี่แหละ ใส่ต้มให้มันแตกแล้วเกลือใส่สองช้อน ใส่ตามอะไรน่ะผักเสี้ยนเยอะก็ใส่เยอะ ผักเสี้ยนแค่นี้ก็ใส่แค่ช้อนสองช้อนก็พอ
ดูปริมาณผักเสี้ยนนะคะ
อืม
ถ้าผักเสี้ยนเยอะก็เพิ่มเกลือไปหน่อย
เสี้ยนไม่เยอะก็ช้อนหนึ่งก็พอ ก็มันเค็ม เค็มมันจะไม่อร่อย ช้อนมัน น้ำเขียวออกให้หมด น้ำเขียวมันยังไม่หมดมันจะ ลูกค้ายิ่งจองอยู่แล้วได้ผักเสี้ยนหน่อยเดียว ได้ประมาณสองสี่ถุง
คั้นเดี๋ยวก็ดูวิธีคุณยายคั้นต่อไปเลยนะคะ คั้น นวดจนกว่าน้ำเขียวจะออกหมดเลยนะคะ เมื่อกี้จากเต็มกะละมังใช่ไหมคะ เต็มเต็มถังณตอนนี้ก็ยุบเหลือแค่นี้แล้วจ้า
<laughs>
เดี๋ยวต้องเทน้ำออกใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเราเทน้ำเขียวออก อืมน้ำเขียวมันยังไม่หมดมัน ใบมันยังไอ้นี่อยู่นะ
คุณยายก็นวดไปเลยนะคะนวดนวด
ใส่เกลือหน่อยนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่เกลือหน่อยนึง
ก็ชมกันยาวๆเลยนะคะ วิธีการทำผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยนของคุณยายว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างก็ชมกันยาวๆเลยค่ะ เผื่อทุก อ่าเผื่อใครทำไม่เป็นก็จะได้เอ้ยวันนี้อยากกินเห็นผักเสี้ยนสวยๆก็เอออยากกินส้มผักเสี้ยนหรือว่า มี ผักกาดแต่อยากกินผักกาดดองเองผักส้มส้มเองเราไม่ต้องแบบเราไม่อยากไปซื้ออะไรเงี้ยเราอยากชิมกินกินฝีมือของเราเราก็ทำได้เลยนะคะขั้นตอนก็ ทำเหมือนคุณยายนี่แหละค่ะคุณเริ่มแรกแล้วก็ต้องมีผักก่อนผักเสร็จแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดเสร็จก็ไปผึ่งแดด ให้ผักเขาอ่อนตัวนะคะ พอผักอ่อนตัวเสร็จ คุณยายก็เอามานวดมาคั้นมาขยำนวดนวดเพื่อให้น้ำเขียวออกนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไป ก็ เธอดูปริมาณนะคะว่าผักเยอะถ้าผักเยอะก็ใส่ ช้อนหนึ่งตามปริมาณค่ะกะเอานะคะแต่ว่าเราก็ลองลองชิมชิมหน่อยเพื่อใส่เยอะก็จะเค็ม พอ พอเป็นส้มแล้วมันก็จะไม่อร่อย เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ เราก็ดูปริมาณเอาเองค่ะเนี่ยคุณยายก็นวด การทำผักเสี้ยนแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ใช้ในในเอ่อใช้เวลาในการนวด คั้นขยำให้แบบน้ำเขียวๆน้ำเขียวๆของผักออกนะคะ พอออกแล้วก็ต้องเททิ้งเททิ้งแล้วก็ อ่า
ใส่น้ำเกลือใหม่
เติมน้ำเกลือใหม่ แล้วมานวดใหม่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่นวดพอแล้วพอแล้ว
อ๋ออันนี้ก็เททิ้งนะคะ แล้วก็มาเติมน้ำเกลือที่ คุณยายเขาต้มไว้นะคะเขาต้มไว้แล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้มันเย็น
ให้มันเย็น
อืม
ใส่ข้าวด้วยนะน้ำเกลือนะนะ
คุณยาย คุณยายเขาต้มเกลือกับน้ำข้าวนะคะ
กับข้าว
อืม
ใส่ข้าวสารลงไป ใส่ข้าวสารลงไปยิ้มหนึ่ง
ปกติสมัยก่อนเขาหุงข้าว เขาหุงข้าว
ข้าวนำข้าว
ด้วย หุงข้าวด้วยหม้อด้วยเตาถ่านนะคะ เขาก็จะเอาน้ำข้าว น้ำข้าวที่
ที่เราหุงนั่นแหละ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เพียงแต่ณตอนนี้คุณยายเขารอ รอน้ำข้าว น้ำข้าวที่ต้มใส่เกลือค่ะ รอ รอให้เย็นก่อน เย็นเสร็จแล้วคุณยายเขาก็จะเอามาเท ใน ผักเสี้ยนเนี่ยค่ะ แล้วก็คุณยายเขาพอเสร็จแล้วคุณยายเขาก็จะหาภาชนะมาปิดไว้ หนึ่งคืน อย่างทำวันนี้เช้าวันนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ก็ บ่ายๆก็ได้ทานแล้วค่ะ ทุกคนชอบถ้าใครชอบก็ลองไปทำนะคะ ทำทานเองค่ะ ไม่ยากค่ะ เสร็จแล้ววิธีทำผักเสี้ยน